สวยสภาพนางฟ้าแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium สุดๆเลยนะครับ ปี 2016 ไมล์ 160,000 กว่ากิโล สีบรอนซ์สวยๆหรูหรามีระดับครับ คันนี้กระจังหน้า minor change มาแล้วนะครับ สวยสุดมากๆเลยนะครับ รถออกห้างป้ายแดงสวยจัดจริงๆ ใครสนใจนะครับ ราคาสุดว้าวครับ 579,000 บาท เพื่อนๆสมาชิก ได้ขับรถราคาล้านกลางๆแล้วนะฮะ กับตัวนี้เลยนะครับ ถือว่า Camry นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนๆ 2.0G ก็ดี 2.4 ก็ดี Hybrid ก็ดีครับ ดีทุกๆตัวเลยนะครับสำหรับ Camry เพราะมันดูแลง่ายครับ แล้วก็ขายง่ายขายคล่องครับ ราคาดีงามไม่ตกเยอะ คันนี้เป็นอีกหนึ่ง rare item ที่มีสภาพสวยงามจริงๆ คุ้มค่าคุ้มราคา ใครสนใจนะครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกครับ ใครๆก็ออกได้ ต่างจังหวัดก็ออกได้ครับ หากสนใจโทรมาด่วน 0885845375 ครับ แคมรี่สภาพนางฟ้าตัวไฮบริดด่วนๆเลยครับ